สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเก็บของ ไปพักแรมต่อนะครับ เพิ่งตื่น นอนตั้งแต่เมื่อคืน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ทีมงานก็บ่ทันเมือคือกันพี่น้อง สอดแจ้งคือกันครับ แม่นางตองอูบ่หลับบ่นอนเลย ขอบคุณนะครับ พี่น้องป้องปาย บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ 100 กว่าโลได้ไปนี่เนาะ พ่อยศเพิ่นบอกแล้วบ่ไปพักพุ้น
บ่ทันบอกครับ
ฮะ
บ่ทันบอก
<laughs>
ได้ยินแต่ว่าอาจารย์วิจิตรเว้าซื่อ
เราจะไปพักแรมต่อนะครับ อีก 2 คืน วันที่ 31 1 2 3 คืนนะครับ ไปหม่องใดเดี๋ยวต้องว่ากัน บรรยากาศตอนเช้าๆ ทีมงานก็กำลังเก็บของนะครับ ทีมงานของแกรมมี่ก็ กำลังกลับ หือ
ลมบนฟ้า
แล้วก็
ลมบนขึ้นฟ้า เพิ่นเลยเอาลม
อ๋อ แจ้งไหม แจ้งเลยใช่ไหม ตีกลองเมื่อยว่าจะเปียก ตีกลองเมื่อยว่าหมดคืน <laughs>
ทั้งนั่งทั้งนอนหมดคืนครับ
บ่ได้เข้ากองสุดเลยนะ
ฮะ
ไปอยู่ฝั่งของเปล่าพุ่น
บ่
เขาไล่ออกกล้องต่างหาก หลบนะฮะ ผมยาวหลบเลยครับ หลบไปนอนในเสือครับ
เออ เฮาสิไปทางใดนี่มื้อนี้
ยังว่านี่นะครับ
โอ้ ตอบนี่พาเพิ่นไปอยู่หัวขบวน ผมยาวครับ ผมยาว ผมฟูครับ หลบเลยครับ หลบเลยครับ
ผมยาวเหรอวะ
ไปนอนเสื่อเลยครับ นอนเสื่อเลยครับ
สอดแจ้งมับนั่นแหล้ว
อาจารย์
รถครัวไปแล้วเนาะรถครัวเนาะ บรรยากาศเช้าๆ หลังจากถ่าย MV เสร็จครับ รอติดตามชม นะครับ รอติดตามชมนะครับ 3 4 5เจอกันเด้อพี่น้อง3 4 5 3 4 5เจอกันอีกครั้ง คือบรรยากาศ ด้านหลัง แม่ลำไยกำลังเฝ้ารถ พู้น แม่อสม.ก็กำลังออกกำลังกายพี่น้อง อู้ย เตรียมขบวนเดินทางไปพักแรมต่อ พู้น ท่านก็นอน บรรยากาศยามเช้าๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม ถ้าพี่ก็นอนครับพี่น้องครับ อ้าวอันนี้ มันเป็นศาลบ่ ปุ๊กลุก หม้องนี้เป็นศาลบ่นี่ ศาลแม่นบ่ โอ้ เป็นศาลนะครับ ก็อาจารย์อิงเลาฝัน เมื่อคืนฝัน ฝันว่าเก็บเห็ดปวกหลายหลายเห็ดปวก แบบขุดเอาก็มีแบบมีแต่ส่ำนี่แหม มันอยู่ใต้ดินก็มีแหม
5868
เป็นแท่ง ได้หลายหลายเห็ดปวก
พอมื้อขึ้นคนเฮ็ดบวก56บวกกับ8
อืม
เพราะว่า
<laughs>
โอ้ย แม่งแบบนี้
เสียงคือเป็นจั่งซั้นน่ะ สลบ
ผู้ฝันก็น้ำหายแล้วผู้ชาย
อืม
สะน้ำหาย
เอ้า มา
5868
หมานไผหมานมัน
แม่นๆ
เอ้า คือบ่ออกกำลังกายคือเขา คือมานั่ง <laughs> แสดงว่าเมื่อยแล้วแม่นบ่
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
สถานที่ส่วนบุคคลนะครับ
มาฮอดทาโยคะแล้วก็สิเป็นท่าสุดท้าย้ติ
โอ บ่ได้มาออกกำลังกายดอก มาเบิ่งเขาแล่น
มาเบิ่งผู้บ่าวนี่นั่งซ่อมเบิ่งผู้ใดมาก็เฮวผู้นั้นเฮว
อืม
แต่เขาบ่รู้จักคนเด้
อืม
เขาบ่จักภาษานำ
อืม
แต่มันภาษาหยัง นั่งน้ำลายเหี่ยอยู่เดี๋ยวนี้เลย
<laughs> คน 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 ไปเซเว่นบ่วะ เพิ่นสิไปพักแรมไสบ่ทันรู้อยู่
คนมันหลายเขาบอกเขาคนว่าร้านปลาเกี่ยวว่าเขาคนว่าหาตามวัด
เออ
ทางเก่าแต่คนละวัด
เอ้า เขาพาไปไสก็ไปหั้นล่ะ
แม่นอนตื่นขึ้นคือหม้องพัก
ฮะ
นอนตื่นขึ้นคือหม้องพัก
แม่น เรามาลุ้นว่าเราสิไปสอดไสเด้อพี่น้อง เรามาลุ้นว่าเราสิไปสอดไสกัน
นี่
แตกสวดๆ ฮะ
50
อืม เราออกกำลังกาย
แม่นยังสุขภาพร่างกายแข็งแรง
และผู้หญิงคนนี้ล่ะ
ผู้หญิงคนนี้มัน91ปีแล้ว
91 ปีเหรอ แต่แก
นั่นสังเกตดูหัว
ดูสังเกตแกสั่น
เออ
พู้น
หัวสั่นเลยนะ
สั่นนี่ไม่ใช่สั่นอะไรนะ
สั่นเลย
หิวข้าว ที่สั่นนี่คือหิวข้าวนะไม่ได้สั่นอะไร คุณยาย
อะไร
คุณยายหิวข้าวเหรอ
ว่าไม่รู้ว่าอ้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
ว้า
นี่เท่าไร
อ้วมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ้วไม่รู้ว่าอ้วอยู่ที่ไหน
จนจำมองว่าได้เอา
เออ
จนจำมองอยู่บ่ได้
จนจำหม้องอยู่บ่ได้
สงสัยอยู่
ไม่ใช่ออกมาจากป่านี่เหรอ
ว่ามาแต่บ้างอ้วอ้วมานานหลังนั้นบ้างอ้ว
โอ
โอ้
แสดงว่า
คนมีฐานะตัว
แสดงว่าลูกเขาไล่ออกจากบ้านเดะ เลาจำบ่ได้เนาะ
บอกว่าถือแก
อืม
เขาไม่ได้ไล่ออกจากบ้าน
เออ
เขายังไงจ้ะ
เขาให้อ้วมาออกกำลังกาย
โอ้
โอ้
แสดงว่าคน อาม่าอาซ้อพู้นตั่วหนิ
แม่นคนมีฐานะตัว
คนมีฐานะตั่วหนิ
คนมีอันจะกิน
แล้วทำไม
แต่ตอนนี้อ้วไม่ได้กินอะไรเลย
อ้าว
อ้วอยากจะมีอาจจะกิน
<chuckles>
เขาจะได้คือวางสั้น
เออ
อ้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
โอ้
อืม คือบ่ไปเซเว่นซั้น
อ้าย
<chuckles> ผู้ร้ายแม่นบ่
แต่แล้วลูกจะเพิ่นออกจากบ้านจากซองแต่
เออ
ไปอยู่ไสก็ไปเขาวางซั่นแม่นบ่
เขาบอกให้อ้วมาเล่นอยู่แถวนี้อาจจะเจอคน
ใจดี
ใจดีอ้วก็เลยมานั่งรอ
เจอหรือยัง
อ้วไม่เห็นเลย
เออ
เห็นแต่คงวิ่งไปวิ่งมาอ้วก็ปวดหัวหมดแล้ว
อืม
อุอะไรตาเลย
อ้วลายตาวิงเวียงศีรษะล่าเมือกตาลายหันลิงกิงฟ้า
อ้าวเขาคือสตาร์ตรถแล้ววะ
หางยากกิงยุง
สตาร์ทออกบ่
ที่ไหนอ้วไม่ได้ยิงเลย
โอ้
เออหูไปแล้ว
น้องหูไปแล้ว อายุถึงมันหูต้องไปเลย
เออ 100 กว่าปีแล้วเนาะ
606 ปี
หูเหรอ
106 ปี รถมานะ โอ้ รถคันนี้มา คือมาแรง
โอ้ เอาคือได้ยินนี่
<laughs>
<laughs>
โอ้เก็บทิ้งไปหมดเลย
จักไปไส ไปไสแล้วเนาะ
เอาคือมาถามผม
ส่วนนี้ต้องมีทางสอดออกหมู่บ้านทั้งคู่
อืม
มีโรงเรียนด้วย
ถ้าท่านคนมัน
โรงเรียนใช่ไหม
ว่ามันต้องมีโรงเรียนเพราะเด็กนักเรียนไปหมดแล้ว
เห็นนักเรียนวิ่งอยู่เนาะ เอาพี่น้องครับพ้อกัน หม้องพักแรมก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ต้นยังไง